สวัสดี โยโย่แน่
วันนี้นะครับน้องเบฟมาเที่ยวโยโย่แลนด์ซีคอนศรีนครินทร์นะ นี่เป็นบรรยากาศนะจ๊ะ ว่าจะมีของเล่นอะไรบ้าง โอเค เดี๋ยวเราจะไปดูว่าน้องเบฟจะเล่นอะไรเป็นอย่างแรก น้องเบฟบอกว่าจะเล่นอะไรครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะ
ต้องมีที่รถไฟเหรอ
ตอนนี้เราอยู่รถไฟเหาะนะ
แต่
กำลังรอคิวอยู่นะจ๊ะ อันนี้สีเขียวแล้ว
ไหนโชว์แขนครับโชว์แขนสีอะไรครับ
มันไม่ค่อยเสียวนะที่นี่แนะนำเด็กๆมามาก
เอาแนะนำเด็กๆมาได้เลยนะไม่ค่อยเสียวนะที่นี่
แล้วก็
โอเค เดี๋ยวเรานั่งรถไฟเหาะกันเลยนะจ๊ะ นี่เป็น เห็นไหม ข้างล่างมีเรือบัมด้วย
รถไฟกำลังจะออกแล้วนะครับเพื่อนๆน้องเบฟเป็นไงครับสู้ไหมครับ เดี๋ยวพี่เขาจะปล่อยรถไฟแล้วนะครับ นี่โอ้รถไฟลอยฟ้าเลยครับ น้องเบฟรอมานานแล้วครับโอ้นี่เลยครับ นี่เลยครับ อันนี้เด็กๆมาเล่นก็สนุกนะครับแต่ต้องอยู่กับผู้ปกครองนะครับ เพราะว่ามีตัวล็อกด้วยนะครับ มีโค้งความสูงต้องเป็น100 เซนติเมตรขึ้นไปครับ ก็จะได้เดี๋ยวครับโอ้ โห ขึ้นเลยครับ มองไปข้างล่างก็จะ น่ากลัวอยู่นะครับ มาแล้วครับน้องเบฟก็จะลงแล้วนะครับโอ้โหตรงนั้นใกล้ๆเลยครับ ตรงนี้เลยครับผม นี้เลยครับว้าย นี่เจ๋งมากเลยนะครับ ได้เปิด นี่นะครับตรงนี้ก็เป็นแหล่งน้ำของเด็กๆนะครับ ว่านี่เป็นรอบที่2แล้วนะครับ น้องเบฟอยู่ข้างหน้าครับเพื่อนๆนี่มีไดโนเสาร์ด้วยนะข้างล่างนะ นี่ มาแล้วครับตอนนี้ ว้าวจะขึ้นอีกแล้วครับ โอ้ขึ้นแล้วครับว้าว นี่เลยครับเพื่อนๆตรงนี้ก็จะเป็นที่ทานอาหารนะครับ นี่ครับข้างล่างก็จะมีรถไฟครับเด็กๆ วันนี้น้องเบฟอยากจะมาเล่นรถไฟลอยฟ้าครับโอ้ลงมาอีกแล้วครับเพื่อนๆโอ้ โอ้ ว่าสนุกมากเลยครับ ว้าว คือเบสครับโอเคครับเป็นไงสนุก